สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เมนู เด็ดของภาคอีสานเลยนะพี่น้องนี่
ลาบเทา
ลาบสาหร่าย เทา
นี่
พี่น้อง
เลือกจานไม่ใช่พักเหรอ
มาได้หลายคนแซ่บๆน้ำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ลาบพักลาบเท่าอะไร
พัก
กำลังตักกำลังตำพี่น้องพร้อมเสิร์ฟพร้อม
มา
อย่างลาบเท่า
เสิร์ฟแล้วค่ะ
บ้านทำไมมีพักอ่ะ
จักมันไม่มีแจ่วป่าเขาก็พักมากินจัก
ใส่อันจักเลี้ยวกับบอก
อันนี้ก็พักเต็มเลย เพราะมันก็มีแจ่วป่าเขาเพื่อเอาพักมา
ลาบเทามื้อนี้เมนูเด็ด
ก้อยหอยเชอรี่ มามามาตัน
ไปนั่งเอาไปนั่งไปยาย
มากินกันเลยนี่
มาค่ะมาค่ะพี่น้องมีทั้งลาบเทามีทั้งข้าวต้ม มีหลายอย่างพี่น้องมาแซ่บๆกันได้จ้า
ป้าหมดเอง
มันบ่เคยกินกันไม่กินละลาบเท่านี่ล่ะ
ของเสียสาหร่ายสาหร่ายอีสาน
แซ่บเลย
ถูกแม่นบ่ป้า
เขาจะต้มซุปเลยต้มน้ำร้อนแล้วก็ลวกเลยเด้ ต้มโฟดลวกๆก็เทลงเลยเด้
ถ่ายรูปเลย
ต้มน้ำฟดลวกๆแล้วก็เทลง
อ่างแต่บันดุงไปเลย
ฟักมุนๆแล้วก็เทลง
ไปซื้อทละเศร้าบาทของพี่หน่อยนะ
เมนูเด็ดของภาคอีสานค่ะอาหารเด็ดเลยนะนี่
ตักก็ตักเบิ้ลด้วยนี่เลยดิว่า
ยายน้อยจะมาดูลาบเทาบ้านเพียยายน้อยมาดูลาบเทาบ้านเพีย
เออ
เอาไว้ข้าหม้อเลยก็ได้
เอาไปแซลมอนอ่ะ
มาดูลาบเทาบ้านเพียด้วยเนี่ยเจ้าลาบเป็นหม้อเลยนะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะกินหลายคนค่ะ
บ้านดุงที่มาซื้อทีละยี่สิบบาทดูบ้านเพียเนี่ยนี่
มาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า พี่น้องมากินน้ำกัน หลายคนจ้าพี่น้องมื้อนี้เข้าน้ำกันนะคะ ลาบเทา เมนูเด็ดภาคอีสานลาบเทาค่ะ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้จงแจ่วป่าไหม
นั่งลง
ทีนี้เอาไว้ท่านแบบเบาพอละเฮา
พี่น้องหลายคนแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าพ่อนะ
เอาเอาไป
เสื้อนั่งเสื้อนั่ง
โอ้ จัดเลย
ผู้นั่งเสื้อนั่งน้อยหน่อยดิ
นักเรียนเทศบาลคือเป็นสิวะ
เอาคนน้อยเลยค่ะ
เอา
นั่งลงนั่งลง
คุยคนน้อย
คนน้อยนี่นะไม่อุ้ยเหรอ เอาฟ้ากินฟ้าเป็นเปี้ยนแล้ว
เอา
ผู้ใดกินอิ่มแล้วเป็นเปี้ยนแล้ว
เอาลาบเทาไหมลูก
ไม่ใช่ไม่พูด
แล้วข้าวต้มข้าวต้มหาไปตักเอามา
กินพี่น้องหลายคนนะพี่น้องนะลาบเทาเมนูเด็ดภาคอีสานกินข้าวกล้ากินข้าวมากินข้าวป้ากินข้าว ได้กินข้าวไปนั่งนู่น
ไปกินข้าวเลยแม่
สิบบาท
อ๋อ
สิบบาท
ลาบเทาเหรอ
ไม่ใช่ไปจากร้านเด็ดเย่ต่อ
ดีแม่ละ
ไอ้เย่ต่อ
เอา
แบบบิ๊กนะ
บอกแล้ว
อันนี้ที่เอาขาถอยออกไปเร็ว ถอยออกไปลูกมันอยู่ตรงกลางถอยออกถอยออก
ต้องเอาใส่
เอาช้อนมาตรงกลาง
น้ำปลาใช่ไหม
หลายคนแซ่บเด้อพี่น้องเด้อเมนูเด็ดภาคอีสาน
สาหร่าย
ลาบสาลายอีสานลาบเทา บางคนก็ว่าผักเขียวด้วยค่ะพี่น้อง
มาจากเรื่อง คนคนคน คนมาลวก
พี่น้องหลายค่ะพี่น้อง
มาเก็บ
จ้า และผักเขียว แต่แซ่บด้วยพี่น้องมากินหลายๆคน
แกงหน่อไม้
เด้อเว้ยเอ้ยเว้ยมากินข้าวน้ำกันเด้อเว้ยเด้อ ข้าวน้ำไอ้น้ำน้องน้ำลูกน้ำหลานเด้อ
เอาเจ้าเมื่อจะไปหาแล้วกินน้ำอุ้ยก่อน
เนาะเราไปกินลาบเทา
เราบ่กิน
แทนที่จะเราเข้ามานำเนาะ
เอามายังกูก็มาแต่ผู้เล่นมูล
อืม มาจงมือนะ
เดี๋ยวเราก็ไปถามมึงก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะทั้งมวลทั้ง